สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง underfaah นะ ก็ห่างหายไปนานมากๆกับคลิปทำผมนะคะ วันนี้ผมแปลกใช่ปะเพราะว่าเรามาทำคลิปทำผมนะคะ คือฟ้าคิดถึงมากคิดถึงคลิปทำผมมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆคลิปทำผมเป็นคลิปที่คนดูฟ้าเยอะอยู่นะ <laughs> ขอบคุณนะคะฟ้าก็เลยจัดมาจุกๆเลยค่ะสี่ลุคสี่สไตล์นะคะ ในการทำผม แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คลิปนี้ฟ้าจะมาบอกวิธีบำรุงผมวิธีดูแลผมนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆอาจจะมีหลายๆคนน่ะที่ชอบเปลี่ยนทรงผมชอบทำตรงนู้นทรงนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องเจอความร้อนกับเครื่องทำผมถูกปะแล้วก็อาจจะทำให้ผมเสียผมชี้ฟูอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยจะต้องมีตัวช่วยกันหน่อยนะคะ ซึ่งฟ้าใช้ตัวนี้เลยค่ะ mise en scène ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงและจัดแต่งทรงผมอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งเขามีมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตรค่ะ คือ Perfect Serum Original Perfect Serum Rose Edition Perfect Styling Serum และ Perfect Serum Cocoa Water นะคะ น่าใช้ทั้ง สี่ สูตรเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาบอกนะคะว่าทั้ง สี่ สูตรนี้มีอะไรพิเศษ แล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้าง ไม่อยากรอกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปดูทรงแรกเลยนะคะ ว่าฟ้าเอาทรงอะไรมาฝากบ้าง ไปดูเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทรงแรกเลยนะคะ ทรงแรกเนี่ยก็คือ My Everyday Hairstyle นะคะ ก็คือเป็นผมที่ฟ้าทำเป็น everyday look เลยนะคะ แล้วก็ชอบทำมากๆนะคะ ในช่วงมหาวิทยาลัย ฟ้าว่ามันเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบทำผม แต่ว่ามีเวลาจำกัดแบบรีบหรือว่าง่วงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ผมทรงเนี้ยมันทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาแบบนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้ผมฟ้าก็เปียกหมาดๆนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ mise en scène Perfect Serum Original นะคะ ตัวนี้เลย ก็จะทาตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าให้ดูเนื้อเขานิดนึง นี่ทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเค ทาลงไปทั่วๆปลายผมนะคะ ตัวนี้เป็นสูตร original ของเขาเลยเนาะ เหมาะสำหรับผมเสียถึงเสียมากเลยนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมของสารสกัดน้ำมันจากธรรมชาตินะคะ เจ็ดชนิดเลย มีกลิ่นแบบ หอมมาก หอมดอกไม้เนอะ ตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงผมเสีย ผมชี้ฟู ผมแตกปลายนะคะ ให้กลับมาเงางามแล้วก็จัดทรงง่ายค่ะ นี่นะคะ พอฟ้าทาลงไปแบบนี้แล้ว ฟ้าก็จะใช้ไดร์นะคะ เป่าผม นี่นะคะ ฟ้าก็จะแสกตามที่แบบปกติแสกอยู่แล้ว ก็เพื่อนๆแสกกลางแสกข้างนะคะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ แล้วฟ้าก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องหนีบผม แล้วฟ้าก็จะหนีบแล้วก็แบบม้วนปลายๆนะคะ ก็คือแบบง่ายมากทุกคน ไม่ต้องแบ่งครึ่งหัวเลยเลยนะ คือเนี่ยพอทำแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็แบ่งมาเป็นสองข้างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แบ่งจากท้ายท้ายผมอะออกมาแบบนี้ปึ๊บ เราหนีบใช่ไหมทุกคนอ่ะหนีบลงไปนะคะ แล้วก็ หมุน นิดนึงอ่ะเหมือนแบบทบเดียวอ่ะ แค่นี้เองค่ะ ก็ได้แล้ว คือทรงเนี้ยฟ้ารู้สึกว่าเออมันจะทำให้ผมดูแบบ ไม่ได้ตั้งใจมาก ดูผมสุขภาพดีผมสวยอยู่แล้วนะคะ เหมือนไม่ได้แบบตั้งใจทำผมมาสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่าผมก็ยังแบบมี volume แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูหนาขึ้นนะคะ เพราะว่าผมฟ้ามันก็แบบตรงมากแล้วก็ไม่ได้แบบมี volume อะไรเลย ฟ้าก็เลยจะชอบทำผมทรงนี้ เนี่ยเห็นปะแบบนิดเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวพอมันไปรวมๆกันแล้วมันก็จะดูแบบดูสวยอะเนี่ยทุกคนเห็นปะมันจะแบบดูมี volume ตรงนี้มากๆเห็นไหมฟ้าชอบทำมากเลยผมทรงนี้ ทำอีกข้างนึงเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ฟ้าอยากให้ทุกคนดูใกล้ๆนี่นะคะ มันก็จะดูแบบเออดูปลายผมแบบไม่แห้งไม่รีบนะคะสวยมาก ต่อมาเป็นทรงที่สองเลยนะคะ ก็คือ easy bun ค่ะ แต่ว่าฟ้าจะชอบทำเป็นบันต่ำๆนะคะ ซึ่งทรงเนี้ยฟ้าชอบทำมากวันที่แบบขี้เกียจสุดๆ แล้วก็วันสบายๆอยู่บ้านนะคะ แต่ไม่ได้ทำได้แค่อยู่บ้านนะคะ เวลาที่แบบฟ้าใส่ชุดอะไรที่ detail เยอะๆ หรือว่าใส่ชุดไปทะเลชุดบิกินี่อะไรอย่างเงี้ย ฟ้าจะชอบทำทรงนี้นะคะ มันก็จะแบบเน้นชุดอะไรแบบนี้ แล้วมันก็จะดูแบบว่าเกาหลีมากอะคือเอาจริงๆ คือมันน่ารักมากทุกคนต้องรอดูนะคะ ซึ่งผมทรงนี้นะคะ ฟ้าจะใช้คู่กับตัวนี้เลยค่ะ mise en scène Perfect Serum Rose Edition นะคะ ตัวนี้เลย ก็คือใส่ตอนผมหมาดๆเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้ทาลงไปที่ปลายผมเลยนะคะ ฟ้าก็จะชอบทาไปที่ทั่วๆผมเลย และตัวนี้นะคะมีโปรตีนจากดอกกุหลาบ argan oil แล้วก็นมผึ้งนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผมเสียผมชี้ฟูผมแตกปลายให้กลับมามีสุขภาพดีเงางาม แล้วก็จัดทรงง่าย ตัวนี้นะคะก็เหมาะสำหรับผมเสียถึงผมเสียมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้แบบหอมมาก หอมแบบว่าอโรมาดอกกุหลาบ แล้วก็เกรปฟรุตนะคะ คือหอมติดทนยาวนานตลอดทั้งวันเลยอ่ะทรงนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือหนังยาง ซึ่งฟ้าหาหนังยางสีดำไม่เจอ ฟ้าขอใช้สีเทาได้ปะ อ่ะต่อมานะคะ เราก็นี่เลยค่ะ รวบผมต่ำนะคะ นี่นะคะ พอเรารวบผมต่ำเสร็จแล้วเราก็รัดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เตรียมที่จะมัดอีกทบนึงนะคะ แต่ว่ายังไม่ต้องมัด เราหมุนตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ มัดลงไป อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงให้มันแบบว่าจัดทรงหน่อย ให้มันแบบ ดูเกาหลีเกาหลีอะค่ะ คือตรงเนี้ยต้องแบบไม่เป๊ะนะ ถ้าเป๊ะแล้วมันก็จะแบบ ดูเป๊ะเกินไปอะดูไม่ค่อยน่ารักนะคะ ถ้าทำแบบเนี้ยก็คือจะน่ารักเลย มาดูข้างหน้านะคะ ข้างหน้าเราก็จะดึง ดึง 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 แล้วก็เอาผมข้างหน้าลงมานะ นี่นะคะ อ่า เห็นปะ มันดูน่ารักมากเลยทุกคนค่ะ ต่อมาเป็นทรงที่สามนะคะ ก็คือ Mermaid Curl นะคะ จะบอกว่าทรงเนี้ยเป็นทรงที่ฮิตมาก และฟ้าก็ชอบมากเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำบ่อยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งทรงเนี้ยต้องใช้เลยนะคะ ต้องใช้คู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Mise en Scène Perfect Styling Serum นะคะ นี่ต้องใช้เลยนะคะ เน้นย้ำมาก เพราะว่าผมทรงเนี้ยฟ้าจะใช้ตัวนี้นะคะ เครื่องทำแบบว่าเครื่องทำผม mermaid อะทุกคน ซึ่งมันจะต้องโดนความร้อนมากๆ แล้วก็โดนเยอะมาก เพราะว่าอย่างทรงแรกอะเราม้วนแค่ปลายผมใช่ปะแต่ mermaid อะเราจะต้องทำตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลย ก็คือโดนทั้งเส้นผมเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัว Perfect Styling Serum อะเขาเป็นเซรั่มที่จัดแต่งทรงผมนะคะ ให้เป็นธรรมชาติที่สำคัญเลย คือเขาช่วยปกป้องเส้นผมนะคะ จากความร้อนของเครื่องทำผมนั่นเอง แถมเขายังช่วยล็อกเส้นผมนะคะ ให้แบบว่ามันอยู่ทรงตลอดทั้งวันนะคะ ก็พูดอย่างนี้แล้วต้องใช้แล้วนะ เพราะว่ามันแบบดีมากทุกคน ตัวนี้นะคะเขาจะเหมาะกับผมเสียถึงเสียมากนะคะ แล้วก็ กลิ่นหอมอีกแล้ว ตัวนี้จะแบบกลิ่นแบบ fruity fruity นะคะ หอมมาก ผมทรงนี้นะคะ ฟ้าจะแบ่งตรงแบบประมาณหางตานะ คือแบบว่าต้องทำเป็นสองชั้นนะคะ เพราะว่า มันจะได้ดูหยิกๆเยอะๆหน่อย คือใครจะทำเป็นเกินสองชั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างต่ำเลยอะคือสองชั้น โอเค ฟ้าจะหยิบมาทีละนิดนะคะ แล้วฟ้าก็ นี่ค่ะทำอย่างนี้ไปเลย หนีบไปเลย ตั้งแต่แบบ กลางๆผมอะคืออย่าหนีบใกล้กับโคนผมมากนักนะคะ เพราะไม่งั้นผมมันจะดูฟู ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็ ทำอีก อ่ะ พอได้อย่างนี้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหม เป็นคลื่นคลื่น mermaid แหละ แค่นี้เอง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่แบบหยิบผมให้มันน้อยกว่าตอนที่เราม้วนผมนิดนึงนะคะ ทรงนี้ก็น่ารักเนอะทำไปแบบภูเขาไปทะลงทะเลอะไรแบบเนี้ย ก็คือฟ้าวาดได้เลย น่ารักมากเลยอ่ะทรงเนี้ยคือฟ้าชอบนะทรงเนี้ยแต่ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ามันใช้เวลานาน <laughs> ดุทำไม ก็เดี๋ยวฟ้าจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นผ้า นี่ทุกคนเห็นปะฮิปมากไปแบบ Wonderful ได้เลย <laughs> น่ารักชอบทรงนี้มากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูลุคที่สี่ก่อนนะลุคที่สี่ก็น่ารักโอเคเดินทางถึงทรงสุดท้ายแล้วนะคะ ทรงนี้เป็นทรงที่ฟ้าทำบ่อยมาก ทำไปคาเฟ่บ่อยมาก คือจริงๆฟ้าก็เป็นสาวสายคาเฟ่เหมือนกันนะคะ ฟ้าก็เลยขอตั้งชื่อว่า cafe hopping ซะเลยนะคะ ก็จริงๆมันก็คือเป็นแบบลอนธรรมดานั่นแหละ เพราะว่าทรงเนี้ยคือแบบไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะ เอาอยู่ทุกคาเฟ่ เอาอยู่ทุกการแต่งตัวเลยนะคะ ซึ่งฟ้าจะใช้ตัวนี้นะคะ mise en scène Perfect Serum Coco Water นะคะ เป็นแบบนี้เลย ข้างหลังก็คือน่ารักมาก <laughs> ปลายเปยคือน่ารักไปหมด ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงผมคอนเซปต์ใหม่นะคะ เป็น texture น้ำ ก็คือจะไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนค่ะ เอาจริงๆเหมาะสำหรับพวกแบบเหงื่อเยอะผมมันง่าย ทำกิจกรรมเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะ ผมก็จะไม่มันแน่นอนนะคะ ตัวนี้คือแบบ texture มันเป็นน้ำอะเนาะ ตัวนี้จะสำหรับผมเสียขั้นต้นจากมลภาวะสิ่งแวดล้อมและแสงแดด ด้วยที่เขามีสารสกัดจากน้ำมันธรรมชาติถึงเจ็ดชนิดนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว เพิ่มขึ้นถึงสองร้อยเท่านะคะ ก็คือจะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนั่นเองค่ะ เรามาใช้กันเลยทุกคน texture มันเป็นน้ำมากๆเห็นปะ คือน้ำเลยนะคะ เฮ้ย มีกลิ่นหอมดอกไม้อ่อนๆด้วย เฮ้ยดีอ่ะ ผมจะได้ไม่เสียแล้วก็ตัวนี้จะแบบไม่มันเนาะอ่ะทุกคนทรงนี้นะคะ ฟ้าก็จะแบ่งผมเหมือนเดิมออกมาเป็นสองข้างแบบนี้พอ แล้วก็เริ่มทำมาจากข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ เหมือนทรงแรกเลย แต่ว่าเราจะใช้เครื่องลอนแบบนี้เลยนะคะอ่ะ แล้วฟ้าก็จะหมุนออกนะ ทุกอันฟ้าจะชอบหมุนออก มันจะแบบสวยอะนะคะ แล้วก็แบบพยายามให้มันคีบตรงเนี้ยเล็กที่สุดนะคะ แล้วเราก็หมุนแบบนี้ อ่า ก็ค้างไว้นะคะ สักสิบวิก็ได้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เราก็จะได้ลอนที่แบบสวยแบบนี้เลย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเป็นช่อๆไปนะนี่นะคะทุกคนก็จะได้แบบนี้ แล้วฟ้าก็จะใช้หวีที่เป็นหวีแปรงแบบนี้ค่ะ แปรงผมไปหนึ่งรอบ ปึ๊บ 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 นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นปะ ดูแบบ อืม ดูเป็นสาวผมสุขภาพดีมากๆ อ่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ทรงที่สี่ค่ะ cafe hopping ค่ะ